วันนี้วันสิ้นปี อะไรเลวๆที่เคยทำก็ให้มันสิ้นไปสักทีนะ แล้วตั้งอกตั้งใจสร้างความดีให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป ปกติปลายปีเขาก็ขอพรกันให้พรกัน หลวงพ่อไม่ค่อยนิยมให้พรอะไรกับใครเขาหรอก หลวงพ่อไม่ค่อยเชื่อเรื่องพร ขอพรไม่ใช่ขอให้หนูได้อย่างโน้นขอให้หนูได้อย่างนี้ให้ผมเป็นโน้นผมเป็นนี้ นั่นไม่ใช่การขอพร ของเราขอพรแบบ อ่อนหัดขอโน้นขอนี่ มันเพ้อฝันนะ ขอให้รวยอย่างเงี้ย ขอให้รวยมันขอได้ไหมไม่ได้หรอก หาวัตถุมงคลมาห้อยให้รวยนะรุ่นรวยมหารวยรวยโคตรรวย โคตรมหาเศรษฐีอะไร ไม่รวยหรอก มันไม่มีเหตุมีผล งั้นเราอยากได้พรนะพรแปลว่าความประเสริฐ เราทำตัวเองให้มันประเสริฐซะแล้วมันก็ได้พร ท่านเจ้าคุณนอท่านเป็นพระดีพระแท้นะท่านสอนเลยว่า ทำดีดีกว่าขอพร ถ้าทำดีก็เป็นพรในตัวเองแล้วไม่ต้องขอใครหรอก ส่วนไปจุดธูปขอโน่นขอนี่มันงมงายไม่มีเหตุมีผลอะไรเลย แต่ถามว่ามีประโยชน์ไหมมีเหมือนกัน คนที่อินทรีย์อ่อนมากๆนะ การทำอย่างนั้นมันก็ได้กำลังใจ ไปขอต้นตะเคียน ต้นตะเคียนมันล้มนะ จมดินจมน้ำอยู่นานไปขุดขึ้นมา เอามาไหว้มากราบ ขอโชคขอลาภ ถ้าหลวงพ่อเป็นนางตะเคียนหลวงพ่อจะบอกฉันยังไม่มีโชคเลยฉันจมดินอยู่ตั้งนานนะ ฉันเองก็ลำบาก งั้นเราเป็นชาวพุทธนะอย่างงมงาย ปีใหม่นี้ ให้พรกับตัวเอง ว่าความชั่วอะไรที่เคยทำเราจะละ ความดีอะไรที่ยังไม่ทำเราจะทำ นะ เราจะฝึกจิตของเราให้สะอาดหมดจดผ่องแผ้วไปตามลำดับ เนี่ยถ้าขอพรให้ตัวเองอย่างนี้ได้เนี่ย เราจะได้รับพรอย่างแท้จริง เราจะได้รับชีวิตที่ประเสริฐ